อ๋อก่อนคือเขาเรื่องเนาะสบายดีกันน้องแหละสบายดีเนาะอ๋อสือเตอร์กับสื่อตาอันที่ดังเลยเป็นพี่กับน้องสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องพังงลาวฝังไทยประเทศนอกก็นินดีตลอนหลับขอสู่ซ่อง บ the ่าวบอยชาแนลพี่น้องเอ๋ยเนาะมันนี้บ่าวบอยชาแนลกลับมาอยู่ที่เมืองอุทุมพรแขตสวรรค์เขตอีเล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะอยู่ที่บ้านหัวพักหนานะพี่น้องเนาะทางบ่าวบอยก็ได้เข้ามาหาทางน้องๆสองคนพี่น้องเอ๋ยเนาะเพราะว่าน่าจะครอบครัวมันลำบากนะพี่น้องเอ๋ยเนาะทางบ่าวบอยก็ได้เข้ามาเป็นครั้งแรกบอกว่าเป็นลำบากผมรู้ว่าจังใดนี่พี่น้องเอ๋ยเนาะทางพืชชานบ้านแผ่นแป้นพผ่นกะหลัง บัวใหญ่ปไปได้พี่น้องเลยเนานะต่างบมู่บัวเข้ามาฮอทเทนฮอดซานฝันแล้วเนาะพอแไปพี่น้องมีเมื่อนี้กะสิไปโอไปลมกับน้องๆพัน 1, เลยพี่น้องเลยกะบบัวสักสัตเวลานะ่าเนาะกะทางเขากะได้เข้ามาเป็นครั้งแรกเพราะว่าเป็ในในคลิปลหลายๆคลิปมอะไรพี่น้องเลยเนาะพันมาถ่ายเนาะบัวาทางขาร์บอนซิดบัมาถ่ายหรือว่าผู้ใดเนี่ยพี่น้องเลยเนาะเฮากับบัวไปเบิ่งไปซมน้วยกันพี่น้องเลยเนาะ เป็นถ่ายเป็นครั้งแรกอะไรพี่น้องเยเขาบอกคำบอสิตนะนะห,นะห,หรือว่าจัางใดอย่างนี้เนาะทางบอบอยกับสิภาพพ่อแม่พี่นอ้องไปเบิ่งไปส้มน้่มกันเลยทางนะ้องๆพิ่น้องเนาะบอสน้องๆพิ่น้องอยู่เพื่อนยักคนเนาะเห็นสองคนพิ่นอยู่น้่มกันหรือว่าจัางใดนี่แหนี้พี่น้องเยเนาะพิ่นวอาอ่าไปเบิ่งไปส้มนุ่มกันเลยเนาะบ่สจากซาเสียเวลากับน้องๆพิ่นเลยโดยอ่วงแล้วก็ไปมาทางเพื่อนทางชานของน้องอย่างนะซื้ออะไรจังซื้อเตย ส,ต,สตาร์พนันบุษราสตานสตานอืมเจ้าเป็นที่กับน้องกับนบ้างไหมเมนูเพ,เพ่ๆเจ้ามีพี่นอ้องสองคนว่ามีสองคนว่าออ๋อก่อนคือเขาเรื่องเนาะสบายดีกันน้องแหละสบายดีน<อ>เนาะสตีร์กับสตานที่เรงเลยเป็นพี่กับน้องอันอยู่เจ้าปีเลยเจ้านะ สิ <3. S 1> บสามสิบสามวันน้องหล่าจะได้ทค่ะสิบ <4. S 1> เขาเงียนเ่ย่าจาเลยทางีไปได้เขา้าอืมเป็นยังละบ่ได้เข่าบ่ไเขาอืมบ่จะเข้าพ่อเมย์จะได้คีะคค่ะเวียเวียอยู่ยยแสย,ย,ยู่เวียงยูเวียงผอนไปแตดนหรือเ่ากจขึ้นไปหาจะขึ้นไปยูชองคนเนี่ยพ่อจ้าอยู่เวือนเนี่ยเวีอ นอนนอนกับนอนสองคนโออบโบรานบ่เฮือนคือโบราขังโบร้ณยังเนาะโบรานอืมให้หน้าตาเจ้ามีบ้องระบปบ่มีเลยอันนี้เฮือนของคุณเจ้าดินเจ้าบ่ดินแม่ดินแม่อืมอันนั้นโบเมีนเฮือนเจ้าบ่บ่เฮือนให้จัดเฮือนลูกของป้าอ๋อลูกของป้า น,นี้เพื่อนป้าจา้ะอีโหเพืเ่อนไปชันเพื่อนป้าอีถึง<อ>ในวันมุมบ้านอย่างไรนะขอบคุไกี่บ้าน,นอราที่เติมเดี๋นี้บ้านจมเพชรน้อยอ๋อ <c oughs> จมเพชรน้อยจะเปลี่ยนลายซื่อแทวบ้านอะไรบ้านจมเพชรน้อยพี่รูเ้เมือ,องอุุมพรบป่ะดยอ๋อ ป็นนี่ทางน้องจะา,าได้แปรงเรียนบ<อ>่เบ่เรยียนหอนห้องได้เลยน้องละ่ะปรซ่าาเรยียนเก่งอยู่ป่เกง่งเเลยน่าบูนี้นจะขอเรียนเลยเงเก่งยังมาได,ไดอืมอยังมาได้ขนแนเ้แบว,ว่าอยู่สองคนเขาน้านจปาป่าีนกินมากได้ใช่ไหมละ่ะ มือซื้อเอาซื้อเอาเอาเงินไม่ได้แค่ซื้อเงินหาหน่อไม้หาหน่อไม้เจ้าพวไปหาหน่อไม้ขายเนาะแต่หาชาวนาหาหน่อไม้ขายได้หลายป่ะขายแต่ละเดือนหามือหนึ่งขายทุกขายแบบไหนเป็นถุงบ่เป็นห่อห่อหน้าไม้ห่อบ่ห่อเดี๋ยวไปขายมือหนึ่งนี่ไล่ประมาณเท่าไรพันเจ้าผ่ัน ซาอ์สามสิบเป็นน้ำไม้สดนี่บ่า <Okay. S 1> น้ำไม้ย,ยังเกิดลายไปหาไม่ไปบ้านอ๋อน้ำไม้เคยบ้านจะไปรอขายแถวบ้านนี่บ่หรือว่าไปขายตลา,าดผักแม่หมูไปขายผักแม่หมูไปขายเลยกอนผักแงหนึ่งเขาหนึ่งน้ำกันนึงเองเนาะข้า ขายมาแล้วก็ซื้อเขากินไหมวะได้จากโลเลยขายเท่านึงเขา่าโลสองโลนี่แหละโลสองโลจากเมือ่อไรกินสองสามมือสองสามมือมันเมืแล้วก็ไปหาใหม่แมนแต่ว่าเมื่อนี้มด้ไปทางใดโอ้เมื่อนี้อยู่เพื่อนเนะาะแต่มีคนเข้ามาหาหลายแล้วพราะแต่แตชาเชามื่อนี้ก็มีกินนี่แล้วก็ คนเจ้าอ๋อแต่ละมือนี่ก็มีคนขามาอยู่คนละมีแต่ละมือก็ันมีคนขามาหฮะคนบ่อยอยู่เนาะอุ้ย้าว <c oughs> กันยังเขงาในอารมณนก็ไม่ได้เอ้าเียอันนี้หมุดเข้าไปเหนื่อยไปไหทางน้องอย่างนั้นเสีน้องเตยเตยอ๋อ น้องน้าได้ย้ายชื่อยันจาไื้รึเปล่น้นองผู้น้อยนะชื่อตาลเออ,น,อน้นองเตยน้องน้องตาลเนาะ<ม> <c oughs> พ่อแม่เจ้ายังสิลงมาอยู่บ้างยังปีนึงมีเพิ่นมายามเดีเวื่อเรายังเราหากขึน้นไปในสองเดือนโอ้หากกัไปได้สองเดือนยังกัไปเนาะพ่อ,มอแม่เป็นกันเนาะจะโบกีเดี๋ยวไปนำเงินบ่นเราให้ไปเราให้อยู่ลำเนาอื เรากับมูลนิไปแล้วอยู่นอ้องพันกะไปพันฝากเงินมาให้หอยู่ว่ะพันเหตุงานเนี่ยเราไปเหตุเือนเหตุเงอนเราเป็น่าง่างเหตุเงอนเงินวนะ่นนาไปพ่อแม่ให้ไปน้ำไปเก็บไม่เก็บตอชซอยกไ,<ด>ไปเนาะเหลือเนดูแลน้องอื นอนกลางค่ำกลางคืนอนุญาตนอนโจนมีขโมยเพิ่นมา,าบางมือก็ไปนอนเถื่อนไม่เท้าโอ้ไปนอนเถื่อนไม้เท่าไปนอนเถื่อนไม่เท้าจนนอนนี่ชวนน้อยเนาะคันว่าพ่อแม่มาก็ได้นอนอืมนอนไม่เท้าแล้วกินข้าวกินน้ำมาเห็ดกินเองอยูนี่ปะ่ะเห็อ๋อเงินเงินกินเองขีง้น,น้อยก็เงินไปละเนาะ เสือกินตามหานี่ยไหาอย่างนับไปหานวัดประไวมาแกงน้ำแน่ตะเะรือจะหัดได้เห็ดมาได้เห็ดกินจะเทือเห็ดยูอนน๋อกิน,กนยูเมื่อวานได้ใส่กินข้ากับเนื้ตอเช้าเข่ากับลูกมีเข่ากัลูกกับลูกมีอ๋อแต่เราใส่นข่ากับลูกมี แค่อีู่ะตัววีเคยกินยู่บ้างนีวมึงโอ้มันจะแ่บน้ำลวกมีเนะเราาบมาได้ไปเคยยู่บ่าไปหากินแบบปูป่านานามหากุ๊บคกุ๊บขุดกบขุดเขียดกับบ่มีบะอบ่มีไปนนะบ่เคยไป ใหญ่มาก็อยู่แต่ในเฮือนในนั่งหาะขาแต่น้ำไม้ขาเลยนี่ยำหอยยำน้าบ่ได้เห็ดน้าบ่จริงจัะเห็ดน้าเขาอ๋อเห็ดน้าเพิ่นเอาเห็ดหาเห็ดน้าข้นนะบ่อ๋อน่าจะของได้หลายบ่เขาได้จะชอบปีนไม่หาหชอบที่ได้หน่อยแฮะหลอดลางบ่มีบอไม่มีเนาะเพิ่นไปเฮ็ดน้ำ Nam của thiên nga bảo, không, chào anh chào kinh đây chắc chắc đền này, 3. 3 vào phòng này chiu năm, thành sao, con like <laughs> <laughs> là lại đền từ dưới nó, <laughs> <laughs> <mồ cung> đào, <laughs> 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 แบบมีพาน้องไปลินหัดลินนี่นี่เล่นเนาะกันว่าน้องไปโรงเรียนเจ้าก็อยู่คนเดีเยดวแลก็นนอ,นอ,ยอยู่คนเดียวได้กี่น้าไหมถ้าแม่นอนในเฮือนนีจะคิดยากอนิดนึงเนาะหนึ่งคี่หน้องสองคนพี่น้องไหมมีวัตุเย็นบ่มีบ๊วยพื้นไผานี่นี่ชาติต่อมาจากเต็นของเจ้านะบ่ ต่อมาต่อมาน้่งเพิ่น่นให้ต่อมานามดิบบุ้มีก็นามแบบนามชายนามหญิงบุ้มีบัวได้เจ้าน้แบบนนาม,ด,มาดาดอามาที่ใช้จะหนึ่งข่าวหนึ่งนามบัวมาได้เชิญไม่ท่ามีเตยไปเอาเตยน้ำไม่เท่าแท้มันใกล้กันได้บปะม,มาเตยเช่ญไปเท่าเจ้าลางังในบ่อข้างๆในบ่อข้างรัอง,งอ๋อทีพอดีอมากี่นิดเนี่ยบ้แมน แม่ของแม่แม่ของพ่อวะแม่ของแม่มแม่ของแม่พ่อเจ้าก็เป็นคนบ้านนี้บ<อ>่บ่คนเชจ้ะคุณหลวงพบางบ่หลวงพราวเนาะแม่เจ้าคืออภัยใจใช่าะอือฮึอือว่างลงพีง่น้องเลยท่านเมาพันกับลำบากเลยเนาะเดี๋ยวเรีอนไปเลยแต่ประด้ เพื่อนกำลังไม่น้อยอยู่สองคนพี่น้องทางพอ่อแม่นี่ก็ไปหาทํางานรับจ้างพอได้เลี้ยงลูกนี่แงนีเนาะทีวีขึ้นประหารเนาะพ่นแม่ทีวีขึ้นเยอะแท้เนื้ยหน้าเหมือนกินเลยน,น้ำน้องคนตาน้ากินนี่ก็ต้องซื้อกินพ่อแม่ ตุ๊กนึงเจ็ดพันนะจ๊ะสิเจ็ดพันเจ็ดพันต้องไปแบ่งเอาเองบ่ขเบกไมขเบกว่าหายใจบ่ลานคาอะไรชื่อคนเด็กมาชมพนเพื่อนจังันเพื่อนแบบถวยบวนกับไม่จำไม่เนาะเพื่อนชานทันจ๋าประมาณนี้นะเวลาลมผัดตอนเช่ามันที่บอกหนึ่งข่าวชุกอยู่บนคือบ่มีฝา สุกอะไรสุกเงินแสนอะไรอะไรพี่น้องผมมีฝาบฝนตกน้ำลงได้เห็นไนื้อสมันหากระขาดไงมันกระหายกระขาดมัเตกี้มันนี่มืดบ่นเตกี้มันนี่มืดพักเช้ากันอ่ะนี่หาเจ้าไม่โอ้กันตั้งแต่ท่านยังไม่ได้ไปทำงานพ้น ผลไปแต่ละเถื่อนี่ชักเดือนอันลงมาหาลงมาเยี่ยมเราแล้วก็ลงมาแล้วขึ้นไปไหม,มขึ้นไปไหมแล้วก็ได้ชองเดือนอันผลขึ้นไปไหมไปขึ้นช่องเดือดอันทำผนลงมาหนิผนอยู่น้ำตลนอยู่บ่ผนจังไปส่องสามมือเออส่องสามมือก็ตับไปทำงานที่เก่าไปทำงานทำการที่เก่าจะมาหมดช่องคนบ่เราคนเดียว คนหนึ่งกลับมาหาคนหนึ่งต้องพ่อเจ้านี่นานๆจีได้มาที่นึงเนาะยังลูกสาวสาวก็ใหญ่เป็นสาวเลยพี่น้องเลยเนาะทางน้องเพิ่ก็ได้มาทางน้องตาลคือบวเว้าวอะไรเราล่ะในได้ไปรงเรียนนะเราได้ถามแล้ว,วได้ถามแล้วน้องตาลไปรงเรียนอยากคือี้ฉัน มีเพื่อนหลายว่าไปโรงเรียนโดยอ๋อเกิดลายได้มางอยงไปโรงเรียนไปเขาแต่ละมือคู่ให้มาง้ยงเรียนแต่ละมืออ้าวยกซิฟเมนว่ามเมนได้หมกศูนย์เลยบ้ะเเคยได้ว่าหมดศูน nhà ba thấy thấy đang một Tìm hiền nó. Ừ, này, khi nào, này. ngon. Phần một cơm, hiền có lang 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 không lang này lang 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 này lang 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 hiền Chị lang nó lang bừng lang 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 มาทุ่ยว่าคนตกใครกันนะเวลาลมผัดมาก็คือทีเตาคนจะขาดเลยพี่น้องเลยเนานะมีอะไรเฮียนสารน้นแป้นผันกันนี่ทวยบวงพี่น้องเลยบุ๋มมียังเพียงอะไรจากจของใส่ของสอยเล็กๆน้อยนะพี่น้องเลยเรื่อนเฝนกันบัดฝนตกงามลงในเปียกเมื่อเล่นนัน่นหรอวะ บังมังบังเปลี่ยมันกระเปียกบังเปียมันกระม่ได้เปียกคันคันผมมีลมกับโบโเปียกยานว่าลมมันเข่าเนี่ยมันสีมันค่อยแบบนี้มันโบไลเข่าเฮือนวะโมไลไหลได้เลยตารางเลยน้ำถ่วงหีือว่าจะไรบ่ถ่วงน้ำถ่วคันตะเกากไปเฮ็ดเวียกเงานเดี๋ยวนี้เราจะไปหาทำไม้คุ้มกุ้อ ทางน้องเตยกี่ดาวงไรอายุ13ปีกะอยู่บ้านก็มีมูมีโอกตัวมั้งมีมีคนบ้านเดียวกันีมบ้ง<ด><ม>คนหนึ่งบ้านโคคนหนึ่งบ้านโคบ้านโคจะคกกนณวะหลายคเจ้าหัวเจ้ากระเพันเนี่ไหนเ้าหู้จักทางโทรศัพท์ห้ชายหรือู้นญ<ม><ม>ิงูืหญิง นอนนอนคนกัมีมูมีพวกหลายอยู่ไปตลาดตะลี่เคยไปหมบอเคยเคยไปชื่อยังสลาดหรือว่าไปลินที่ชื่อเลยย่างไปนี่บอเลยไกลไปน่ากันย่างไปนี่นะไปพอดีน่าย่างไปหรือว่าไปกับน้องไปกับมูไปกับมู ย่างไปโอ้ผมเมื์เพราะมันบไปใกล้ได้ะลาดตลาดแรงไงตลาดนี่ตลาดแรงตลาดแรงนี่ไกลเติบอยู่เมีนเจ้าไกลพอสมควรย่างไปไปนี่เพื่อนไปเฉยมามาเห็ดอยู่เห็ดกินให้น้องแต่ละมือแต่น้องไปโรงเรียนเห็ดเองน้องเห็ดเองเจ้าก็เห็ดได้อยู่ป่ะเจ้าเห็ดเป็นโอ้เจ้าเห็ดยังได้เป็นยังไม่เป็นเลย เป็นมดเกงมากๆน้าตองเก็เป็นอืกินพน่อไรเนาะตมพูต้มปลาสูน้องกินมดยังไงสาวพี่สาวหน้าตาคล้ายๆกันยังไงน้องเขาเอ้ยใพรบอเจะวะบอว่าคือคือไดใกล้ยกันมาได้เนาะใครเนี่ยจีบทีวีว่ากับน้องเพื่อนกระโดดพอสมควรในวัานี้ได้ ขอจบคลิปเนาะจบก่อนเนาะแมนเห็นหน้าเห็นในก็สิมาเยี่ยมมายามทางน้องไม่อะไรพี่น้องไว้เนาะเพราะว่าทางน้องเตยแม่ป่ะเตยกับน้องตาลพี่น้องอะไรกคลิปนี้ก็สีโบมียังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะงขอบคุณนะครับแตบประมาณสวัสดีและสบายดีนะน้องล่ะขอบคุณอาจารย์ใจเด้อหัวแม่เนาะ นายพี่น้องเลยเพื่นแานบ้านแป้นเพื่นเนาะกับพ่อมาณนี่พี่น้องเลยเนาะเอามาปล่อยกับมาอัปเดตนนอยผมเป็พี่น้องเบิกบ้านเปิดขลังบุญใหญ่มาได้หอกพี่น้องเลยหลังน้อยเนาะเพราะว่าทางเพิ่นก็อยู่กับพ่อกับแม่พ่อแม่เพิ่นไปทํางานทํางานเพื่อน้องๆน้องก็ได้พี่น้องเลยเนาะเพราะว่าลูกสาวเพิ่นมาเพิ่นกับปล่อยอะให้เอื้อยดูแลน้องนะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ยังเฮียนหนังสืออยู่ของประาทางเด็กมันก็บมาเฮียนแล้วพี่น้องเลยเนาะ กับคลิปนี้กับซีบอมี่ยังลหลายทางบอยขอจบคลิปลงเพียงคนนี้งกับคำว่าสวัสดีและสบายดีพอแม่นี่อ้เอซีกันทุกคนที่หักแพงเนาะด้วย